ป่าแห่งนี้อยู่ทางตะวันตกของคาบสมุทรมลายู นี่คือบ้านของกระแต ดร.แอนเนท ซิสมัน จะเป็นไกด์นำทางเข้าไปในป่าเพื่อทำการค้นหาสัตว์ตัวเล็กๆนี้ กระแตไม่เพียงเคลื่อนที่ได้อย่างรวดเร็วและคล่องตัว พวกมันยังคงระมัดระวังเป็นอย่างมาก ทำให้ยากที่จะมองเห็น ดร.ซิสมันพบกับผู้นำทางที่ดี นี่คือต้นปาล์มเบอร์แทม ที่ที่กระแตมาเป็นประจำ นี่คือตาดอกหรือดอกอ่อนที่งอกใหม่ ต้นไม้แต่ละต้นจะมีประมาณ หนึ่งพัน ตา กระแตชอบที่จะกินน้ำหวานในดอกไม้ที่ผลิตโดยตาดอกเหล่านี้ สิ่งมีชีวิตขนาดเล็กคล้ายกับกระรอกปรากฏตัวขึ้น มันคือกระแต กระแตมีความยาวประมาณ สิบห้า เซนติเมตร และมีน้ำหนักประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบ กรัม ในมาเล พวกเขาเรียกมันว่าตูไป ซึ่งมีความหมายว่ากระรอก แม้ว่าพวกมันจะมีความคล้ายคลึงกับกระรอก แต่พวกมันอยู่ในตระกูลที่ต่างกันอย่างสิ้นเชิง ความแตกต่างที่เด่นชัดมากที่สุดระหว่างสายพันธุ์ทั้งสอง ก็คือจมูกที่ยาวของกระแต สิ่งแรกที่เจ้ากระแตทำก็คือการค้นหาอาหารบนพื้น มันใช้จมูกของมันดมเพื่อหาเหยื่อ ใบไม้เป็นที่พักพิงของสิ่งมีชีวิตหลายชนิด การใช้จมูกยาวของมันทำให้มันสำรวจรอยแตกแคบๆบนพื้นได้ ในขณะที่กระแตตัวนี้กำลังล่าเหยื่อ กระแตอีกตัวก็ปรากฏตัวขึ้น กระแตสองตัวนี้เป็นคู่กัน พวกมันอาศัยอยู่ในอาณาเขตเดียวกัน และบางครั้งก็เห็นมันหาอาหารด้วยกัน น่าเสียดาย ไม่มีกระแตปรากฏตัวขึ้นบนต้นปาล์มที่ดร.ซิสมันเจอ บางทีน้ำหวานดอกไม้อาจจะยังไม่พร้อม ทีมงานอาจจะโชคดีกว่านี้ที่ปาล์มต้นอื่น ต้นปาล์มนี้ล้อมรอบไปด้วยผึ้ง พวกผึ้งอยู่ที่นี่ พวกมันกำลังยุ่งอยู่กับการดูดน้ำหวาน น้ำหวานจะเหนียวลื่นไหลออกมาจากตาดอก แต่ละตามีปริมาณของแอลกอฮอล์อยู่เท่าไหร่กัน ที่ห้องปฏิบัติการวิจัยของมหาวิทยาลัยท้องถิ่น ได้ทำการตรวจสอบปริมาณแอลกอฮอล์ของตาดอก กราฟแสดงการเพิ่มขึ้นของแอลกอฮอล์อยู่ที่ระดับ สามจุดแปดเปอร์เซ็นต์ ความแรงของแอลกอฮอล์นั้นเท่ากับเบียร์อ่อนๆ นี่เป็นความเข้มข้นของแอลกอฮอล์ที่สูงที่สุดที่เคยมีการบันทึกไว้ในอาหารที่หาได้ตามธรรมชาติ เมื่อน้ำหวานได้รับกระบวนการหมักและผลิตแอลกอฮอล์ มันทำให้น้ำเป็นฟอง น้ำหวานของปาล์มเบอร์แทมมียีสต์ธรรมชาติอยู่ในนั้นด้วยทีมงานตั้งกล้องใกล้กับต้นปาล์ม ถ้ากระแตมาหาน้ำหวาน เซ็นเซอร์จะตรวจจับ และกล้องจะเริ่มบันทึกภาพโดยอัตโนมัติ ในวันถัดมา ทีมงานทำการตรวจสอบภาพวิดีโอเจ้าสัตว์น้อยปรากฏตัวทางด้านขวาของหน้าจอ มันเริ่มเลียต้นปาล์ม มันคือเจ้ากระแต เงาดำที่พุ่งเข้าหาพุ่มไม้ นั่นคือกระแต มันเริ่มเลียน้ำหวานอย่างรวดเร็วกระโดดไปมาระหว่างตาดอกไม้ มันลิ้มรสความสุขอันหวานฉ่ำ น้ำหวานดอกไม้นั้นมีน้ำตาลผสมอยู่มาก น้ำตาลเป็นแหล่งพลังงานที่สำคัญที่ช่วยกระแตในการดำรงชีวิต กระแตตัวนี้ดื่มน้ำหวานประมาณสิบนาที ดังนั้นมันต้องบริโภคแอลกอฮอล์เข้าไปเป็นจำนวนมากแน่ๆ ในที่สุดมันก็หยุดดื่ม แม้มันจะดื่มเข้าไปมาก มันก็ยังคงว่องไว เมื่อมันอยู่บนพื้น มันก็เริ่มการล่าอาหาร เพื่อให้แข็งแรง โปรตีนจากสัตว์เป็นส่วนสำคัญของอาหารด้วยเช่นกัน น่าอัศจรรย์ กระแตไม่มีทีท่าของการมึนเมาเลย หลังจากนั้นไม่นาน มันก็กลับไปที่ต้นปาล์ม ในขณะที่มันหายไป ต้นปาล์มก็ผลิตน้ำหวานออกมา มากพอสำหรับการดื่มครั้งต่อไป คราวนี้มันมีคู่ขาของมันเข้าร่วมด้วย กระแตจะไปที่ต้นปาล์มที่มีน้ำหวานประมาณ สี่ถึงห้า ครั้งต่อวัน เมื่อไม่มีน้ำหวาน พวกมันก็จะจากไป แม้จะดื่มแอลกอฮอล์ไปมากแค่ไหน แต่มันก็ยังคงยืนอยู่ได้ ทำไมกระแตถึงไม่เมา นักวิจัยกำลังหาสาเหตุนั้น ยังไม่มีอะไรได้รับการยืนยัน แต่พวกเขาเชื่อว่าสารบางอย่างในตับของพวกมัน ช่วยให้พวกมันสามารถเผาผลาญแอลกอฮอล์ได้อย่างรวดเร็ว นี่คือต้นปาล์มเบอร์แทมอีกต้นหนึ่ง เจ้าลิงกังมาถึง มันมาเพื่อกินน้ำหวาน มันเริ่มเลียที่ต้นปาล์ม แต่ทว่าหลังจากเลียเพียงไม่กี่คำมันก็จากไป จากนั้นกระรอกข้างลายท้องแดงก็มาถึง มันก็ไม่ได้อยู่ที่นี่นานเช่นกัน สัตว์ทั้งหลายชอบรสหวานของน้ำหวานในดอกไม้ แต่ไม่ต้องการจะเมา อย่างไรก็ตามมีแขกตัวอื่นมาในตอนกลางคืนเพื่อเอาส่วนแบ่งในน้ำหวานนี้ นี่คือกระแตหางขนนก สัตว์ตัวนี้เป็นตระกูลเดียวกับกระแตกลางวัน แต่มันออกหากินเวลากลางคืน ไม่ค่อยมีใครรู้เกี่ยวกับพวกมันแม้แต่คนในท้องถิ่น ดร.ซิสมันและเพื่อนร่วมงานของเธอเป็นคนกลุ่มแรกๆที่ประสบความสำเร็จในการติดตามพวกมันในป่า และพบว่าเช่นเดียวกับกระแตชนิดอื่น พวกมันสามารถดื่มน้ำหวานได้โดยไม่เมา เจ้ากระแตทั้งสองชนิดนี้ใช้ต้นปาล์มร่วมกัน สับเปลี่ยนหมุนเวียนกันมาทั้งในเวลากลางวันและกลางคืนเพื่อดื่มน้ำหวานดอกไม้ ในเย็นวันหนึ่งต้นปาล์มเบอร์แทมมีการเปลี่ยนแปลงอย่างเห็นได้ชัด ตาของต้นปาล์มเผยให้เห็นหนามแหลมคม ดอกไม้ของมันเริ่มบาน ตาดอกนับพันได้เปิดออกทั้งหมดพร้อมๆกัน นี่คือดอกตัวผู้ เกสรดอกไม้ตัวผู้ของมันถูกปกคลุมไปด้วยละอองเกสร ละอองนี้ติดอยู่ที่กระแตขณะที่มันเลียน้ำหวาน เกสรดอกไม้ติดไปกับกระแตและมันก็ท่องไปทั่วอาณาเขตของมัน อาณาเขตแต่ละแห่งมีต้นปาล์มเบอร์แทมเป็นจำนวนหลายสิบต้น ปาล์มเบอร์แทมบางต้นบานพร้อมกัน ดอกไม้นี้ดูคล้ายกับดอกก่อนหน้านี้แต่เป็นดอกตัวเมีย กระแตมาที่ดอกไม้นี้และเริ่มดื่มน้ำหวาน ขณะที่มันทำเช่นนั้นเกสรที่อยู่บนขนของมันก็เข้าไปติดที่ดอกตัวเมีย ต้นปาล์มเบอร์แทมตอบแทนกระแตด้วยน้ำหวานแลกกับการที่มันช่วยถ่ายละอองเกสรดอกไม้ แต่ทำไมต้องใช้แอลกอฮอล์แทนการผลิตน้ำหวานธรรมดาทั่วไปเหมือนกับดอกไม้ชนิดอื่นๆ นั่นเป็นเพราะต้นปาล์มเบอร์แทมต้องการให้กระแตเท่านั้นที่ดื่มน้ำหวานจากมัน ถ้าน้ำจากดอกไม้มีรสหวานเพียงอย่างเดียว สัตว์จำนวนมากจะมาดื่มมันเพราะไม่กลัวว่าจะเมา แต่ทว่าสัตว์ที่ชอบน้ำหวานนั้นอาจไม่พาเกสรไปยังต้นปาล์มเบอร์แทมต้นอื่นๆ มันอาจพาเกสรไปยังต้นไม้ชนิดอื่นแทน ซึ่งทำให้การผสมเกสรนั้นเป็นไปได้ยาก ด้วยน้ำหวานที่มีส่วนผสมของแอลกอฮอล์ สัตว์บางชนิดอย่างเช่นกระแตเท่านั้นที่ได้รับเชิญ กระแตเก็บเกี่ยวรางวัลจากการเป็นพันธมิตรโดยการผูกขาดกับน้ำหวานนี้ ต้นปาล์มเบอร์แทมผลิตน้ำหวานเพียงเล็กน้อยในแต่ละครั้ง ดังนั้นกระแตจึงต้องแวะชิมปาล์มหลายต้นเพื่อตอบสนองความต้องการของตัวเอง นี่เป็นหนึ่งในกลยุทธ์ของต้นปาล์มเบอร์แทม แหล่งผลิตเครื่องดื่มนี้ยังมีดอกไม้ทั้งสองเพศ เพื่อให้แน่ใจว่ามีการผสมเกสรเกิดขึ้น เจ้ากระแตจึงมีบทบาทสำคัญในกระบวนการนี้ ในป่าของคาบสมุทรมลายู ต้นปาล์มที่ผลิตแอลกอฮอล์และกระแตร่วมมือกันสร้างความสัมพันธ์อันเป็นประโยชน์ ผลปาล์มเบอร์แทมเติบโตขึ้นเป็นพวง ผลของมันแต่ละลูกมีขนาดประมาณ ห้าเซนติเมตร มันจะร่วงลงสู่พื้นและถูกกินโดยสัตว์ชนิดต่างๆ อย่างเช่นหมูป่า ซึ่งหมูป่าก็จะทำหน้าที่นำพาเมล็ดไปยังที่อื่นต่อไป บางทีฤดูผสมพันธุ์อาจมาถึงแล้ว เมื่อกระแตคู่นี้ออกหาแมลงเป็นอาหาร พวกมันเริ่มเลี้ยงดูลูก พวกมันจะต้องการสารอาหารเพิ่มมากขึ้น พวกกระแตยังกินผลไม้อีกด้วย หลังจากมันกินเสร็จ มันก็จะมองหาน้ำหวานอีกครั้ง เมื่อลูกปาล์มเบอร์แทมโตเต็มที่ ดอกไม้ของมันก็หยุดการผลิตน้ำหวาน แหล่งผลิตเครื่องดื่มนี้ได้ปิดให้บริการแล้ว ไม่ไกลจากนี้ ตาไม้ใหม่กำลังเตรียมพร้อมที่จะผลิตน้ำหวานอีกครั้ง นี่คือวิธีที่ต้นปาล์มเบอร์แทมของป่านี้สามารถให้น้ำหวานแก่แขกผู้มาเยือนได้อย่างต่อเนื่อง ปาล์มเบอร์แทมผลิตน้ำหวานและใช้กระแตในการถ่ายเทเกสรของพวกมัน เนื่องจากในน้ำหวานมีแอลกอฮอล์จึงมีเพียงกระแตเท่านั้นที่สามารถเพลิดเพลินกับน้ำหวานนี้ได้ ความสัมพันธ์ที่น่าสนใจระหว่างสิ่งมีชีวิตทั้งสองชนิดนี้ได้เริ่มขึ้นมานานนับสิบล้านปีแล้ว ในเขตป่าที่เขียวชอุ่ม ซึ่งเปิดกว้างเสมอสำหรับกระแตผู้หิวกระหาย